สวัสดีครับต้นการนะครับ Rado Central megabangna ครับ สวัสดีทักทายกันอีกครั้งนะครับ กับการแนะนำนาฬิกาจากเคาน์เตอร์นาฬิกา Rado Central megabangna ครับ และรุ่นที่คุณเห็นอยู่นี่คือนาฬิกากลุ่มสปอร์ตเรียบหรูนะครับผม นี่คือ RADO HyperChrome Automatic Chronograph นะครับผม เขามี ปุ่มจับเวลานะครับ ข้างๆก็เป็นระบบกลไก Automatic Chronograph นะครับ รุ่นนี้ ขนาดตัวเรือนของรุ่นนี้นะครับ สี่สิบสี่ มิลครับผม เหมาะสำหรับคนผู้ชายคนสุภาพบุรุษแน่นอนครับ แล้วก็ความหนานะครับอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง มิลครับ ค่อนข้างหนานิดหนึ่งเพราะว่ามีระบบกลไกเพิ่มขึ้นมาก็คือระบบจับเวลานะครับ เป็น chronograph ครับ ตัวเรือน สิบสี่ อ่า สี่สิบสี่ มิลครับ ความหนา สิบห้าจุดหนึ่ง มิล ใช้วัสดุตัวทั้งตัวเรือนตัวสายจะเป็นสแตนเลสสตีลนะครับผม หน้าปัดนะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์ของกลไก automatic chronograph นะครับ ก็มี หน้าปัดย่อยนะครับ แต่ว่า ปุ่มต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆนะครับไว้ในการอ่านค่าเวลาในการจับเวลานะครับผม นี่คือระบบ automatic chronograph นะครับวันนี้ Rado เองใช้เครื่อง Rado อาร์ หกศูนย์สาม นะครับ การสำรองงานสูงสุดของเขาอยู่ที่ หกสิบห้า ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีการรับประกันกลไก ยาวนานถึง ห้า ปีนะครับ ทั่วโลกครับผม ที่เห็นสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีความโดดเด่นนะครับ โดยสไตล์สปอร์ตเรียบหรู แต่มีความโดดเด่นอยู่ที่ขอบ bezel นะครับ เป็นไฮเทคเซรามิกสีส้ม ออกส้มๆ ออกสว่างนิดนึงครับ ส้มๆ แสดๆครับ แล้วก็ใช้หลักขีดต่างๆนะครับ เป็นสีส้มเช่นเดียวกันครับ ตัดกันกับเข็ม ชุดเข็มต่างๆครับ เราใช้เป็นสีดำ เยเนียสีดำ แล้วก็มีพรายน้ำนะครับ spur หรือว่าแต้มอยู่ที่ปลายเข็มนาทีเข็มชั่วโมง แล้วก็ index นะครับ ตรงหลักชั่วโมงครับผม บริเวณปลายเข็มของอ่าเข็มจับเวลาตัววินาทีนะครับ ก็จะเป็นปลายเข็มแบบสีส้ม สอดรับกับตัว index นะครับ ตัวบ่งบอก อ่านาทีวินาทีนะครับ ก็เป็นสีส้มเช่นเดียวกันครับ บริเวณด้านบนและด้านล่างนะครับ ตัวหน้าปัดย่อยนะครับ sub dial นะครับ ก็ใช้เป็นสีส้มเช่นเดียวกันครับ ยกเว้นตัววินาทีปกตินะครับที่ตำแหน่งเก้านาฬิกาครับ ใช้เป็นสีดำนะครับ ตัววันที่นะครับ บนพื้นเพจสีขาวนะครับ เราใช้ตัววันที่เป็นสีดำนะครับ หน้าปัดของรุ่นนี้นะครับ เป็นสีขาวพ่นทรายครับ มีความโดดเด่นมากๆนะครับ ถ้ามาชมเรือนจริงจะเห็น detail ละเอียดสวยกว่านี้เยอะครับผม เอกลักษณ์ของ Rado นะครับ โลโก้สมอเรือเป็นโรเดียมนะครับ บนพื้นเพจสีขาว นี่สมอเรือเคลื่อนที่ได้นะครับนี่คือกิมมิคของ Rado นะครับแล้วก็คำว่า Rado Automatic ก็จะเป็นสีเงินครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับเราใช้ตัวเรือนตัวสายจะเป็น stainless steel นะครับผม ยกเว้นขอบตัวนี้ครับที่เป็นสีส้มๆเป็น High-Tech Ceramic นะครับ เห็นด้านข้างนะครับมีปุ่มจับเวลานะครับด้านบนด้านล่างเป็นปุ่มด้านบนเป็นปุ่ม start stop ครับ ด้านล่างจะเป็นปุ่ม reset นะครับผมแล้วก็เม็ดมะยมใหญ่ครับใช้งานง่ายแล้วก็มีโลโก้ของ Rado ด้วยนะครับผม ตัวเรือนนะครับผมมีการขัดเงาแล้วก็ บริเวณตรงนี้นะครับมีการขัดด้านครับผม มีการปัดเงาปัดด้านนะครับ เรียกว่าการขัดเงาสลับด้านนั่นเองนะครับแล้วก็ที่ตัวสายด้วยนะครับผมเป็นสาย Oyster สายดูสปอร์ตครับดูสวยเลยครับผม นี่คือเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ มีการขัดเงาสลับด้านนะครับที่ข้อสาย ก็ให้ลุคของความสปอร์ตนะครับ ด้านหลังครับ บานพับเป็นบานพับล็อกสามทบนะครับบริเวณบานพับแล้วก็ใช้เป็นไทเทเนียมครับ ส่วนด้านหลังครับเรามีการเปิดโชว์กลไกนะครับ ใช้กระจก sapphire ให้เห็น กลไกการทำงานของเครื่อง Rado อาร์ หกศูนย์สาม นะครับผม แล้วก็บริเวณขอบด้านฝาหลังตรงนี้จะเป็นไทเทเนียมนะครับ เป็นวัสดุเด่นของ Rado นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่พื้นผิวที่สัมผัสกับ ข้อมือในส่วนที่เป็นข้อมือที่มี ผิวของเราที่เป็นผิวอ่อนๆนะครับเราใช้เป็นไทเทเนียมครับเพื่อให้คนที่ แพ้วัสดุสเตนเลสสตีลที่มีส่วนผสมของนิกเกิลเยอะๆอันนั้นไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าไทเทเนียมไม่ใช่โลหะครับผม นี่ครับตรงนี้บริเวณบานพับด้านล่างตรงนี้เราใช้เป็นไทเทเนียมครับ เพราะว่าท้องแขนของเราตรงนี้ครับเป็นเป็นผิวที่อ่อนครับ ดังนั้นเราใช้เป็นไทเทเนียมครับแล้วก็กับเคส เคส back ด้านหลังครับตรงนี้เป็นไทเทเนียม ส่วนกระจกเราใช้กระจก sapphire ทั้งด้านหน้าด้านหลังครับบริเวณด้านหน้านะครับแล้วก็มีการเคลือบป้องกันการสะท้อนของแสงเพื่ออ่านค่าเวลาได้ง่ายนะครับเป็นการเคลือบทั้งด้านบนด้านล่างทั้งสองด้านเลยครับผม ที่ขอบ bezel นะครับ มีคำว่า Tachymeter ก็คืออยู่ในจัดอยู่ในกลุ่มสปอร์ตครับ สำหรับการจับเวลาในการแข่งรถนะครับก็มีความสปอร์ตเลยทีเดียวครับ Tachymeter ครับผม เดี๋ยวผมลองขึ้นลานให้ดูนะครับเพื่อให้เห็นการทำงานของกลไก automatic นะครับให้เขาเดินหน่อยครับ เราสามารถขึ้นลานด้วยเม็ดมะยมได้ด้วยนะครับกลไกอัตโนมัติหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ โดยปกติแล้วส่วนใหญ่นะครับ การขึ้นลานด้วยเม็ดมะยมจะหมุนไปทางขวาหรือว่าหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับผม ก็ทำให้กลไกเขาเดินนะครับผม หรือการสะสมพลังงานอัตโนมัติผ่านโรเตอร์ด้านหลังนะครับมีการขยับเขยื้อนแกว่งนะครับนั่นคือระบบ การสำรองพลังงานอัตโนมัตินะครับด้านหลังนี่คือ ตัวที่เอาไว้สำรองพลังงานให้เราครับผมเราเราใส่บนข้อมือครับก็จะสะสมไปเรื่อยๆครับ อ่านาฬิกาตอนนี้เดินแล้วนะครับ ไปเป็นเก้านาฬิกานะครับเห็นเข็มวินาทีเล็กๆไหมครับหน้าปัดย่อยด้านซ้ายมือครับผมอันนี้คือเข็มวินาทีการเดินการทำงานปกตินะครับ ส่วนเข็มยาวด้านบนตรงกลาง สิบสองนาฬิกานะครับคือเข็มจับเวลาของตัววินาทีนะครับ ตอนนี้นาฬิกาทำงานแล้วนะครับเราสามารถจับเวลาได้นะครับเดี๋ยวผมลองจับเวลาให้ดูนะครับปุ่มด้านบนขวานะครับ สตาร์ทครับผม ปึ๊บเห็นไหมครับ เข็มวินาทีตัวยาววิ่งไปแล้วครับผมนี่คือตัวจับเวลาครับผม เมื่อหมุนไปครบรอบหนึ่งนาทีครับ อ่าหน้าปัดย่อยด้านบนตรง สิบสองนาฬิกาจะเด้งไปหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะจับเวลาให้ดูนะครับ นี่คือการใช้งานของระบบกลไก Automatic Chronograph นะครับ Start Stop ด้วยปุ่มนี้นะครับแล้วก็ Reset ด้วยปุ่มล่างนะครับผม วิ่งไปแล้วครับเห็นไหมครับ หน้าปัดย่อยด้านบนครับตรงตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาเข็มดำๆครับ ขยับไปแล้วหนึ่งขีดนั่นคือการจับเวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับผม ถ้าอยาก stop ครับ ปุ่มขวาบนครับผมกด stop นะครับ start stop ปุ่มเดียวกันครับ stop เห็นไหมครับหยุดแล้วถ้าอยาก reset ให้ปุ่มตัวจับเวลาเข็มจับเวลา ตัวเข็มวิธีจับเวลาไปที่จุดสตาร์ทนะครับกลับไปที่เดิมก็กดปุ่ม ขวาล่างครับ reset ครับผม เห็นไหมครับก็จะ back กลับมาที่จุด reset นี่คือการใช้งานระบบกลไก Automatic Chronograph นะครับผม สำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับเหมาะสำหรับคุณผู้ชายแน่ๆครับเพราะว่า stainless steel นะครับมีความ หนาและก็ไซส์ใหญ่ กับ สี่สิบสี่ มิลนะครับผม แต่ว่า lug to lug ครับก็ไม่ได้กว้างเห็นไหมครับนิดเดียวเอง เขาจะจะโค้งรับกับข้อมือเราเลยนะครับดังนั้นขนาดข้อมือของผมนะครับ หกจุดหก นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับแล้วก็เปรียบเทียบนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านข้อมือขนาดเท่าไหร่นะครับลองเปรียบเทียบแล้วก็อยากจะมาลองนาฬิกาเรือนจริงนะครับเรียนเชิญเลยนะครับที่ เคาน์เตอร์นาฬิกา RADO แผนกนาฬิกาชั้นหนึ่ง central megabangna นะครับผม จะลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับ อ่าลืมบอกไปนะครับนี่คือพรายน้ำ Super-LumiNova นะครับตรง index นะครับก็จะเป็นสีฟ้าๆครับ แล้วก็บริเวณป้ายเข็มนาทีเข็มชั่วโมงนะครับเป็นสีเขียวครับผม ขึ้นข้อมือผมเรียบร้อยนะครับนางแบบมาเต็มเลยครับตอนนี้ นางแบบช่วยอะไรไม่ได้นะครับคลิปนี้เพราะว่านาฬิกาเป็นไซส์ผู้ชายนะครับผม ขนาด หกจุดหก นิ้วนะครับ ขนาดข้อมือของผมนะครับผมนาฬิกาไซส์ สี่สิบสี่ มิล โอ้ ลองเทียบได้เลยนะครับ หกจุดหก นิ้วของผมเกือบล้นครับผม เดี๋ยวยังโอเคครับใส่ได้แล้วก็แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะครับ ลองวัดข้อมือของตัวเองดูนะครับ หกจุดหก นิ้วใส่ได้แน่นอนครับ ถ้าเล็กกว่านั้น หก นิ้วผมว่าบุดหวิดครับผม แล้วแต่คนชอบนะครับ เพราะว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นสเตนเลสสตีลด้วย น้ำหนักก็หนักค่อนข้างเยอะนิดนึงครับ แต่แน่นอนครับลุคนี้นะครับ ใส่ได้ทั้งลุค business แล้วก็ลุคสปอร์ตครับผม มีความโดดเด่นที่ขอบ bezel นะครับ เป็นขอบสีส้มๆ ก็มีความแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับสำหรับรุ่นนี้ของ Rado นะครับ Rado HyperChrome จัดอยู่ในกลุ่มอ่าสปอร์ตเรียบหรูนะครับผม มีปุ่มจับเวลาด้านข้างครับ ระดับการกันน้ำลึกของรุ่นนี้นะครับ หนึ่งร้อย เมตรครับผม ก็เป็นอ่าระดับทั่วไปนะครับ ไม่ถึงกับเอาไปดำน้ำได้นะครับผม ถ้าใครสนใจนาฬิการุ่นนี้นะครับ ลองมาเยี่ยมชมขึ้นข้อมือกันได้นะครับ ที่เคาน์เตอร์นาฬิกา Rado นะครับนาฬิกาชั้นหนึ่ง central megabangna ครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม นี่คือนาฬิการุ่นใหม่ของ Rado นะครับผม ในกลุ่มสปอร์ตคลาสสิกสปอร์ตเรียบหรูครับ อยู่ในลุค business อยู่ในลุคสปอร์ต ก็ดูดีเลยทีเดียวครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ